เสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปหน่อย เพราะว่า ผมรู้สึกเป็นหวัดและไม่ค่อยสบายในช่วงเนี้ย และแน่นอนว่านี่คือการอัดคลิปที่มีปัญหาเยอะที่สุดที่ผมเคยอัดมาแล้วก็ ปัญหามันเยอะมากเฮ้ย
5 minutes later.
บอกคำเดียวว่ากว่าคนจะครบ 12 คนแล้ว ที่จะได้เอเนล60 96 ตัวแล้วเนี่ย มันก็ค่าจะหายากกันเลยทีเดียวว่ามันจะครบ 12 คนนั้นน่ะ มันก็ค่าจะยากอะนะ และแน่นอนว่า ในการจะหา 12 คนนั้นมันโคตรจะตึง และบางครั้งมันก็อาจจะไม่ครบ หรือเหลือ 11 คนแบบนี้ ผมนับดูดีๆ และสายตาอันรำเรียงของผม มันก็นับได้ 11 อยู่ดี บ้าน่ะ และแล้วผมก็ต้องตัดข้ามมาอีกครั้ง ในการหาผู้เล่นอีกแล้ว และแน่นอนว่าลุงป้อมของหิวแสงและว้าไปก่อนจะต้องออกและเข้ามาอยู่เนืองๆและอยู่เรื่อยๆ บอกคำนี้ว่า มันนานเหลือเกิน
5 minutes later.
และเวลาที่เรา ที่ต้องลงก็ มาถึงแล้วไม่นะเวล9โอ้ หลายคนจึงร้องอุบะ ไหนบอกว่าเวล80ขึ้นไง นี่มันเวล9 What the fuck? และแล้วผมก็ต้องเริ่มใหม่อีกครั้งเพราะบ้านมันแตก กันไม่อยู่บ้านอ่ะ และผมก็ต้องคำนวณอะไรบางอย่าง และก็ต้องรอ ที่ <laughs> ผมได้ร้องไห้และน้ำตาไหลรินออกมา เพราะเขายืนหลับอยู่ตรงนั้น บ้านะ เขาไม่เข้าวาร์ป ผมได้ตัดสินใจที่จะ แม่งไม่เอาละ96ตัวเท่าไหร่เท่านั้นไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่านับยังไง มันก็ได้10คน <laughs> บ้านะ แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอเฮ้ยเติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอีกใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆอีกมากมาย อาทิเช่นบริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server Rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate 10ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свисты.
และแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเรามีแค่10คนนี่แหละที่มันจะลงกันได้นะ และแล้ว มันก็นับดูดีๆมันก็เอเดลก็ประมาณ80ตัวละครถือว่าตึงแล้วนะ เฮ้ย64ไม่ต้องแล้วเอ้ยไม่ใช่64ดิ96ตัวไม่ต้องนะครับ80ก็พอไอ้เชี่ยมันนานเกินนะครับผมใช้เวลาอัดในคลิปเนี้ย ประมาณ2ชั่วโมงที่ผมมาตัดต่อบอกคำเดียวว่า ไอ้เชี่ยนานสัสๆและบอกคำเดียวว่าเราจะ win หรือไม่ ในการใช้ God Enel Jaeger ทั้งหมด80ตัวบอกคำเดียวว่าผมต้องตัดข้ามแบบรัวๆนะ
5 minutes later.
และแล้วผมก็ตัดข้ามมาใน wave ที่มอน wave แรกตายกันหมดแล้ว และเป็น wave ตึงที่อยู่ wave กลางและแน่นอนว่าตอนนี้กี่ wave แล้วเราผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็จะเป็นฝ่ายที่ buff ระยะ และสงสารคน buff วนซะเหลือเกิน มันต้อง buff ให้อยู่และ buff ให้โดนทั้งหมด wave นี้อาจจะไม่รู้เรื่องหน่อยเพราะผมรีบทำและรีบทำมากๆเพราะว่าอีเวนต์มันจะจบลงแล้วภายในวันพรุ่งนี้ บอกคำนี้ว่าไม่นะ อีเวนต์หมดวันพรุ่งนี้แล้วจะเอาอะไรกินเนี่ย เฮ้ยผมก็เริ่มการอัพตังไปก่อนเพราะว่าผมไม่รู้เอาอะไรกินเหมือนกันนะมันไม่ใช่ตังอะตังจะบุกเหลือเกิน โอ้ my god
2 hours later.
ผมรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวสุดๆเพราะว่ามีอาการหัวร้อน จากในการเลือก map เพราะว่าก่อนจะได้เล่นแต่ละด่านเนี่ยมันนานซะเหลือเกินอะหลายคนก็หัวร้อนเหมือนผมนั่นแหละแถมต้องชื่นชมลุงป้อม ว่าเล่นถึง2 ID กันเลยทีเดียว เล่น2 ID แต่ไม่รู้ดีนะเอเนลโอ้โหโคตรเบิ่มตอนเนี้ยตอนนี้ได้สายฟ้าลงช็อตหัวศัตรูอย่างโหดร้าย และดังปอแปะ และจอแจ๊ะ จนศัตรูธาตุน้ำนั้น จุกตายด้วย damage 2เท่าของเขา บอกคำนี้ว่าเอเลนว่าทุยเอเนล80ตัวนี้ก็ตึงตายหาแล้ว ในการช็อตเบิ้ลๆและช็อตจิ้งจนศัตรูนั้นแทบจะหลุดมาไม่ได้เลย ในการ buff วนและ buff ระยะด้วย damage เป็นแสนเลยเหรอพี่บอกคำนี้ว่าอย่าบัง buff กูสงสารคน buff ที่หายเลย เพราะว่า มันต้อง buff วนอะแล้วก็ผม buff ระยะมันหลุดก็ได้ไม่หลุดก็ได้ไม่ซีเรียสไงไม่ต้อง buff วนอะ ผมก็เลยต้อง buff ไปเรื่อยๆ แล้วก็ buff เอื่อยๆและแน่นอนว่า ฝั่งที่ buff วนนั้น แทบจะหัวร้อนเป็นฟืนเป็นไฟแล้ว ต้องเห็นใจเขานะน้อง ไม่งั้นเนี่ยแล้วไม่มีคุณภาพแน่นอน และก็เลือดบอสเนี่ยโคตรจะเยอะ และเยอะมาก ใครที่รู้เลือดบอสที่อยู่ในด่านนี้ก็พิมพ์บอกกันได้นะครับ
5 minutes later.
ผมตีบอสตายก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าเลือดมันเท่าไหร่นะ เหมือนเลือดบอสมันน้อยเกินไปหรือเปล่าน้องๆ <laughs> ไอเชี่ยคนโม้เลยแค่เอเดล คือเอเดลเพิ่มไปหลายตัวก็คือ บอสแทบจะแตกเป็นพลุแล้วนะ ตอนนี้ใน wave ที่13แล้วประมาณ wave 14 15เนี่ย แน่นอนมอนก็โดนย้ายที่กันไปอยู่ข้างหลังหมดแล้ว ให้มันเดินพร้อมกันมาเลยดีกว่าอย่างเงี้ย งั้นมันจะไม่ตึงอ่ะ ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้ เสียงผมไม่พร้อมที่จะพากคลิปแต่ผมก็พยายามที่จะทำให้ได้ตลอดรอดฝั่งเพราะว่า รู้สึกเป็นหวัดแล้วก็ตันจมูกมากนะครับช่วงนี้ จะเป็นโควิดหรือเปล่าวะ เฮ้ยบ้าน่ะ ขอสู้สักทีดิ โอ้โอ้บ้าน่ะ ขอตัดเข้าไปสุดท้ายเลยกันเนี่ยมันไม่ตึงอะโห
2,000 years later.
และแล้วผมก็ตัดเข้ามาใน wave ที่สุดท้ายและท้ายที่สุดที่บอสเดินออกมาเดี่ยวๆ แล้วก็เปลี่ยวใจซะเหลือเกินน่ะไม่รู้การบ้านทำไม <laughs> บอสมันอยู่หน้าบ้านตรงนู้นน่ะจะการบ้านทำไมก่อน ผมก็ไม่รู้ว่าหลายคนต้องการบ้านทำไมแต่ถ้าว่าเอเนลหลายตัวเนี่ย แม่งตึงแน่ๆ โอ้ my god เยอะเหลือเกินนะ <laughs> มันเยอะรู้เยอะแยะแล้วก็เยอะไปหมดเลยแต่ผมก็ทำการเปิดเอฟเฟกต์สูงสุดไปเลยว่า บอสมันเหลือตัวสุดท้ายแล้วสรุปแล้วบอสเลือดเท่าไหร่ก็บอกผมได้นะครับเพราะว่า ผมแทบจะไม่เห็นเลือดบอสเลยนะแบบบอสมันก็ ตายง่ายเกินอ่ะแบบอะไรวะ โดนช็อตตายแล้วเหรอ เดี๋ยวตัวสุดท้ายนะครับนี่คือบอสตัวสุดท้ายที่เรากำลังกระทืบอยู่นะตอนนี้ ถ้ากระทืบบอสตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็จะผ่านอีเวนต์นี้ไปอย่างง่ายดาย บอกคำเดียวว่า สรุปแล้วบอสมันเลือดเท่าไหร่วะ แค่นี้บอสเลือดเยอะเลยเหรอผมก็ไม่รู้ว่าบอสเลือดเยอะแค่ไหนแต่ ผมกระทืบมาตายทั้งหมด1 2 3 4ตัว กระทืบตายมาหมด4ตัวแล้วเหรอเนี่ยและนี่ตัวสุดท้ายที่บอสที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ เพราะอยู่มุมขวามือที่คาดไกลที่สุด บอกคำนี้ว่าตึงจัด แย่แน่ๆเลยจบแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ buff ระยะอีกแล้วเพราะว่า ผมอยากจะตีมันนานๆหน่อยอะถ้าผม buff ระยะเนี่ย บอสมันจะตายแล้วก็ตายอย่างรวดเร็ว ผมจะไม่ทำการ buff ระยะแต่ผมก็อยากให้บอสมันตายเร็วๆเรื่องแค่นี้ก็อืดชิบหายแล้ว <laughs> บ้าน่ะ โอ้ my god ตอนนี้แสงสีเสียงมาจัดเต็ม และเต็มหน้าผมมากๆบอกคำนี้ว่าอะไรกันนะมันช่างวุ่นวายเสนอคำปัญญา นี่อะไรเนี่ยในการหยุดเวลาแบบบึ้มๆและบอสก็หยุดนิ่งลง โอ้ my god โอ้ my goodness เอาละครับและนับเวลาถอยหลังที่บอสจะตาย นี่อีกไม่นานแล้วและเอเลนมาจากไหนวะเนี่ย <laughs> มีเอเลนมาด้วยเหรอผมเพิ่งรู้ว่ามีเอเลนมาด้วยเนี่ย ตอนนี้มีเอเลนเข้ามาช่วยกระทืบบอสตัวนี้ แต่เป็นธาตุที่ธรรมดาเหมือนกัน เขาเลยที่จะบอกผมว่า ไป buff ระยะซะ ถ้าอยากให้แตกไวอ่ะ ถ้าผมไป buff ระยะทีบอสตัวนี้จะตายเลยใช่หรือเปล่า บ้าอ่ะ ตอนนี้เหลือเลือดเท่าไหร่แล้ววะ เฮ้ย ผมจะไป buff ระยะ มันก็กระไรอยู่เพราะผมอยากจะอยู่กับบอสตัวนี้ไปนานๆ แล้วก็นานๆนะ เรียกว่าสายสู้ skill อะ จบได้แล้วนานเกินไปโอ้ยตายเถอะ ตอนนี้เลือดอยู่ประมาณ62ล้าน เฮ้ย เลือดคือปะติ๋งดึงที่62ล้านเลยเหรอเขาบอกว่าเลือดประมาณ กี่ล้านวะ ผมก็ไม่รู้ว่าเลือดบอสตัวนี้มันกี่ล้าน เพราะผมก็กระทืบมาหนักหน่มและดุด่านแล้ว ตอนนี้ผมได้ทำการบัฟระยะไปแบบบึ้มๆ บอกคำนี้ว่าเลือดไหลอย่างน้ำอ่ะโอ้อะไรนะจะตายแล้วเหรอ เฮ้ยเลือดไหลอย่างน้ำมันโคตรจริง ผมว่าเอเนลทุกตัวนั้นทำการลุมกระทืบ ตายแล้ว จะกินบัฟระยะตั้งนานแล้วก็จบตั้งนานแล้วโอ้โหเหงา เหงาบอสกันเลยทีเนี้ย อ่ะตายแล้วเหรอ อ่ะชนะแล้วเหรอ โอ้โห ง่ายเกิน